ปิงปองธงชัย กรรมตามสนองโดนแกล้งให้กินอือหมา และวีรกรรมเกือบโดนจับที่ต่างประเทศ นักแสดงอารมณ์ดี ปิงปองธงชัย เปิดวีรกรรมสุดแสบในวัยเด็กซนมากถึงขนาดเคยอือใส่โอ่งน้ำให้พ่อแม่กินจนโตมาถูกเพื่อนแกล้งหลอกให้กินอือหมาลั่น เป็นกรรมเวรตามสนองที่ทำไว้ในวัยเด็กพร้อมเล่าเรื่องเกือบโดนจับที่ต่างประเทศเพราะแต่งตัวเซ็กซี่ในรายการ เมนูของพี่ใส่พริกกี่เม็ด ได้ข่าวว่าตอนเด็กโดนแกล้งหนักมาก ปิงปอง ส่วนใหญ่คือแกล้งเขาค่ะคือชีวิตมันต้องสู้นึกออกไหมตอนเด็กๆเกือบตายนะแม่เอากับข้าวไว้ในครัวแล้วก็รู้ว่าเราเป็นคนที่ตะกละตะกลามมากใช่ไหมครัวมันจะมีตู้ที่ใส่กับข้าวหลักเป็นตู้ใหญ่ก็จะมีที่วางพวกหม้ออะไรอยู่ข้างบนแม่ก็เอาไข่พะโล้ไปวางไว้ข้างบนเราอยากกินมากเลยปีนตู้กับข้าวพี่สาวหันมาเรียกปิงปอง ไม่ทันแล้วตู้กับข้าวล้มทับเราเลยคือตอนนั้นเด็กมากยังไม่เข้าโรงเรียนเลยแต่รอดค่ะพี่สาวต้องแงะตู้กับข้าวออกมาไม่ตายค่ะแข็งแกร่งก็คือธานอสของจริง แกล้งใครแล้วรู้สึกว่ามันรุนแรงที่สุด ปิงปอง แรงที่สุดกินอือก่อนฉันจะโดนเพื่อนแกล้งให้กินอือฉันโมโหพ่อแม่ที่ดูเราเมื่อก่อนที่บ้านจะมีโอ่งแล้วโอ่งอันนี้จะเป็นที่กรองน้ำที่เราวางไว้หน้าบ้านแล้วทุกคนก็จะมากรอกน้ำใส่ตู้เย็นจากอันนี้ เรารู้ว่าพ่อแม่จะมากินน้ำจากโอ่งมังกรพลาสติกเล็กๆที่วางเอาไว้ทำไมพ่อดุจังแม่ดุจังเดินเข้าไปปุ๊บนั่งบนโอ่งค่ะแล้วอือใส่เลยแล้วเราก็นั่งขำเนื้อพ่อมากินน้ำกลับมาเหนื่อยๆน้ำแช่เย็นพอพี่สาวมาเปิดดูไว้ มีอือลอยอยู่ในโอ่งกินกันทั้งบ้านค่ะจบตอนอนุบาลแล้วพ่อเขาก็จำไว้ไอเด็กนี่มันเด็กร้ายแต่กำเวรมันโตมาโดนกำเวรเอาคืนให้พ่อแม่กินอือมันบาปนะพอตอนโตมาหิวมากเหมือนที่เราทำกับพ่อแม่เอาไว้เรียนมหาวิทยาลัยใช่ไหมกับแก๊งเพื่อนมันเหนื่อยมันหิวลงมาซุ้มอาหารซื้อขนมแบ่งกินถุงหนึ่งจะเวียนกันกินก็หยิบกินเธอฉันกินบ้างพอถึงตาเราก็หยิบกินปุ๊บกินกินเข้าไปรสชาติมันไม่ใช่ขนมช็อกโกแลตแล้วมันเป็น feel เหมือนฟางความรู้สึกเหมือนฟางแห้งๆไม่ได้กลิ่นและเห็นว่าเพื่อนหัวเราะกันงึกงักงักก็เลยเอามือมาดู อีดอกอือหมาแห้งค่ะมันเอามาใส่ถุงขนมแล้วให้เราหยิบกินนี่แหละกำเวนนะ ยังคบอยู่ไหมเพื่อนอะ ปิงปอง ยังอยู่เมื่อวานนี้ก็ไปด้วยกันก็อยู่ด้วยกันได้ค่ะ อยากรู้ว่าทำไมไปโดนจับที่ประเทศจีน ปิงปอง ไปจีนมาแล้วประเทศจีนเขาเป็นประเทศที่แบบว่าต้องมีกฎมีระเบียบประเทศเขาก็สวยงามคือเราไม่รู้ก็เลยแต่อากาศมันหนาวไงประมาณลบลบหนึ่งองศาเราก็ใส่เสื้อเซ็กซี่ตามสไตล์เราแล้วก็มายืนอยู่ที่อ่าวแล้วก็มีคนถ่ายรูปใช่ไหมเราก็เปิดตอนนั้นใส่เสื้อกล้ามครอบเอวลอยโชว์พุงเขาก็มาเห็นว่าเราแต่งตัวคว้านคว้านเขาก็เลยมาเป่านกหวีดแป๊ดแป๊ดเขาก็ถามว่ามาทำอะไรที่ประเทศเราทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้แล้วก็จับเราไปมุมหนึ่งเรากับเพื่อนก็ใจดีสู้เสือยิ้มไปอะไรไปสุดท้ายเขาก็บอกว่าไม่หนาวเหรอ you not cool แค่นั้นเอง หัวเราะใส่เสื้อสิใส่เสื้อเราก็เอาเสื้อมาใส่ หลังจากนั้นเราก็เลยต้องปิดไว้อย่างนั้นก็เลยรู้ว่าอ๋อ เขามีกฎระเบียบหลังจากนั้นฉันก็เลยใส่เรียบร้อยทั้งทริปเลยค่ะเพราะฉันไม่รู้ไง